ความเครียดอันตรายกว่าที่คุณคิด
BLUZONE วิถีชีวิตที่ยั่งยืน
ความเครียดคือภาวะทางอารมณ์ที่มีบางสิ่งมากระทบจิตใจทำให้รู้สึกกดดัน ว้าวุ่น วิตกกังวล มีทั้งปัญหาที่พบเจอในแต่ละวัน หรือความเครียดที่สั่งสมมาเป็นเวลานานๆ แล้วรู้หรือไม่ว่าความเครียดที่ดูเหมือนเป็นเรื่องของจิตใจนั้น ส่งผลกระทบไปถึงปัญหาด้านสุขภาพภายในร่างกายของเราอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่หลับ สภาพจิตใจย่ำแย่ อารมณ์ไม่คงที่ ระบบประสาททำงานไม่ปกติ ส่งผลให้เกิดโรคความดันโลหิต โรคหัวใจ หลอดเลือดอุดตัน และการหลั่งฮอร์โมนที่ผิดปกติ โดยเฉพาะฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด คนที่มีอาการเครียดมากๆต่อเนื่องเป็นเวลานาน ก็อาจจะก่อให้เกิดโรคร้ายแรงต่างๆ อย่างเช่น มะเร็ง เบาหวาน ความดัน รวมถึงโรคซึมเศร้าอีกด้วย ทั่วโลกมีผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามากกว่า 300 ล้านคน และมีคนตายด้วยโรคนี้ถึง 800,000 คนต่อปี เมื่อความเครียดอันตรายขนาดนี้ วันนี้เราลองมาดูกันว่าเรามีเทคนิคในการจัดการกับความเครียดอย่างไรบ้าง 1. เอาตัวเองออกจากปัญหา แล้วมองด้วยสายตาของคนอื่น เทคนิคนี้จะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับปัญหา และเห็นภาพรวมของปัญหาได้ดียิ่งขึ้น หลายๆ ครั้งลองสังเกตดูว่าเรามักจะแนะนำแก้ไขปัญหาคนอื่นได้ดีกว่าปัญหาของตัวเองเสมอๆ 2. สวมบทบาท role model ลองนึกถึงคนที่เราชอบ role model ของเราว่าเขาจะมีวิธีการรับมือจัดการกับปัญหาอย่างไร ปัญหาจะกลายเป็นเรื่องไม่ยาก ถ้า role model ของเราแก้ปัญหาแทนเรา 3. พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ หากปัญหาของคุณไม่สามารถแก้ด้วยตัวคุณเองด้วย 2 วิธีข้างต้นแล้ว การพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆโดยตรง ก็เป็นวิธีที่ช่วยพาคุณออกจากปัญหาได้ดียิ่งขึ้น ผู้เชี่ยวชาญมักมีประสบการณ์จากกรณีศึกษาอื่นๆ ซึ่งช่วยให้มาปรับใช้กับคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น ผู้เชี่ยวชาญในที่นี้รวมถึงนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ด้วย 4. ฝึกสมาธิและการอยู่กับปัจจุบัน เป็นที่ยอมรับกันมานานว่าการกำหนดลมหายใจ สูดหายใจลึกๆ เพื่ออยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวางอดีต และไม่กังวลกับอนาคต ช่วยให้เราลดความเครียด และปัญหาความวิตกกังวลลงได้ 5. เปลี่ยนกิจกรรม หลายๆ ครั้งการเปลี่ยนวิธีคิดต่อปัญหาก็ยังไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ดังนั้นการเปลี่ยนกิจกรรมทางกายกลับเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เช่น การหยุดคิดแล้วไปออกกำลังกายนั้น ช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความเครียด นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุข อย่างเช่น ฮอร์โมนเอนโดรฟิน ซึ่งช่วยลดความเครียดโดยตรงอีกด้วย จะเห็นได้ว่าความเครียดมีอันตรายกว่าที่เราคิดไว้มาก จนเป็นที่ยอมรับกันว่าการจัดการกับความเครียดมีความสำคัญที่สุดในศาสตร์ของการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข ดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดนานๆนะคะ